สวัสดีครับ วันนี้ผม มือใหม่นะครับ มาเล่น Path of Exile ครับผม ตอนนี้ก็ เวล แปดสิบสอง นะครับ ตอนนี้อยาก เอ้ย ตอนนี้อยากเอ่อขอคำแนะนำ พี่ๆที่เล่นเกมนี้มาก่อนว่า บิวของผมเป็นยังไงบ้าง หลักๆเดี๋ยวผมจะ footage ประมาณนี้ก่อนนะครับ ลุยด่านกันลุยด่านกัน โอ้ ด่านนี้นะผมลงน่าจะเป็น tier สิบ Atlas tier สิบนะครับ มือใหม่หัดเล่นนะครับ ผมเริ่มมาก็ เอ่อ เล่น Deadeye เลยครับ เพราะว่า เห็นมันฮิตดี น่าจะเล่นง่ายสำหรับมือใหม่ ก็ลองมาเล่นดี ก็ส่วนตัวก็ขอ ชื่นชอบมากครับ แต่หลักๆก็เห็นข่าวว่าไอ้บิวเนี่ย คน เอ่อ rate pick มันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการปรับไหม เพราะว่าบิวนี้เนี่ย เอ่อคนเล่นเยอะจริงครับ โอเคครับ แต่มันก็มีข้อเสียครับสำหรับบิวนี้ ที่ผมเล่นมาครับ ถ้าอันนี้สำหรับความคิดเห็นผมส่วนตัวครับ คิดว่าบิวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะตายง่ายหน่อย โดน one hit kill ได้ แต่ก็คิดว่า end game มันก็น่าจะโดน one hit kill ตายง่ายๆแบบนี้แหละ เออครับผมประมาณนั้น <coughs> แต่ผมก็มาเคลียร์ด่านเรื่อยๆ เหลือ เหลือบอสตัวสุดท้ายละ นะครับ โอเคลุยลุย เอ๊ะติดสถานะอะไร ปกติยิง ศรสายฟ้ามันจะไม่สีม่วงอย่างนี้ ดูสวยขึ้นนะเนี่ย โอเคครับ หลักบิวนี้คืออ๋อผมลืมอธิบาย คือหลักๆบิวเนี้ย ผมเล่นแบบสายฟ้าแช่แข็งครับ โดยจะใช้ หมวกตัวนี้ Three Dragon ซึ่งผมลองเล่นแล้วมัน ตรงกับ ที่ผมชอบพอดี ก็เลยลองเล่นบิวนี้ โอ้ยอยู่ไกลมาก ตอนแรกผมเล่นไปแบบก็ตายบ่อยนะครับ แล้วก็มา end game ทีนี้ตายบ่อย เพิ่งมาสังเกตว่าเวลมันลดด้วย ก็เลยว้าวุ่นเลย ต้องเล่น play safe หน่อย โอเค โอ้ได้ของดี น่าจะหมดละ โอ้เวลจะอัพแล้ว น่าจะขายได้เท่าไหร่ Heavy Bed รับซื้อเท่าไหร่ ธรรมดา ชึบ เกมนี้ก็เหมือนเพิ่งแพทนี้มันเพิ่งอัปเดตมา สำหรับการเทรดเนาะผมว่าแบบระบบนี้มันค่อนข้างโอเคมากเลย ไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีมานานยัง แต่ผมคิดว่ามันทำออกมาโอเคเลยนะ แบบถ้าเราศึกษาเข้าใจ หาบิวที่ ผมต้องการใช้เนี่ย โอ้โห ได้ง่ายเลย โอเคครับ น่าจะจบ เหลือเก้าตัว โอเคครับ เดี๋ยว ออกจากแมปแล้วกัน เดี๋ยวผม ขออนุญาตกลับแมป ให้เพื่อนๆ หรือพี่ๆ ที่เซียน ที่เล่น Path of Exile มานานแล้ว พอแนะนำผมได้ก็ช่วยแนะนำให้ผมหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย โอเค อย่างแรกเลยคือบิวผมก็คือหลักเป็นบิวสายฟ้าเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เนี่ย ใช้หมวก The Three Dragon Solid Mark มันจะเปลี่ยนเอ่ออย่างเช่นปะทะไฟเนี่ย แบบว่า จากที่จะติดไฟมันจะไปติดช็อต แล้วก็น้ำแข็งที่จะติดน้ำแข็งก็จะไปติดไฟ แล้วก็สายฟ้าที่จะติดช็อตก็จะกลายเป็นติดน้ำแข็งครับ มันก็จะเนี่ยตามนี้เลยตามคุณสมบัติที่มันเขียนออกมา ซึ่งผมก็เล่นเล่นบิวนี้ ซึ่งมันตอนแรกคิดว่ามันจะแรงว่าวะแต่พอเล่นไปมันชอบชอบมาก เพราะว่าผมชอบให้มองมันติดแช่แข็ง โอเค มาเรามาดู gem กัน โดย gem ที่ผมใส่ก็จะหลักๆประมาณนี้เลย ใส่สองอันพร้อมกัน อย่างนี้ ซึ่งผมก็ลองบีบิวกันดู แล้วก็คิดว่ามันได้แรงประมาณนี้ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ เออใช้แล้วนี่หว่า ที่คิดว่าประมาณนี้ ที่ผมคิดว่าแรง นี่ อยาก ซึ่งเท่าที่ไปหาเน็ตดูมันก็ไม่ค่อยมีใครเห็นเล่นบิวนี้เท่าไหร่ ผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบพอจะมีแนะนำแบบว่า อยากเล่นสายนี้แรงขึ้น ควรมีอะไรที่ต้องปรับแต่งเพิ่มเติมไหมอ๋อแล้วก็รองเท้าเนี่ยผมก็ใช้ความเร็วเคลื่อนที่ไอ้พวกเนี้ยไอ้เป็น unique item ซึ่งเสริมสายฟ้านี่เพราะตัวหลักผมเน้นสายฟ้าเนาะจริงๆผมได้แหวน ผมได้แหวน แหวนที่มันจะแปลงอ่าอยู่ไหนนะนี่แปลงความเสียหายน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสายฟ้า ตอนแรกผมก็ลองใช้แล้วมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คิดว่าลองแบบ balance balance กันดูน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าส่วนตัวอยากให้มันติดน้ำแข็ง เออมันมันก็ถ้าถ้ามันจะโดนน้ำแข็งใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นติดสถานะไฟ ซึ่งสถานะสถานะไฟผมไม่ค่อยได้ใช้ ก็หลักๆประมาณนี้ที่ผมลองบิวมาคลิปอาจจะ <laughs> ยาวหน่อยนิดนึง เพราะว่าผมลงสดเลย ขี้เกียจตัด <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ถ้ามีอ่าเดี๋ยวผมลองโชว์บิวผมเนาะอ่ะแต่ละไอเทม ลองดูผ่านๆก็ได้ครับผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเล่น อยากจะลองขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เล่น Path of Exile มาให้คำแนะนำผมได้นะครับ ผมจะรออ่านคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับ ถ้ายังไงก็ขอบคุณนะครับ